ขอเสียงนะครับคุณฟีฟ่า
อ่า
อ๋อ คุณต่อไปครับคุณคุณพอตเตอร์ครับขอเสียงนะครับ
ครับผม
นี่
ฮัลโหลมึงอยู่ไหนนี่
เป็นไงไป let's go let's go
ตัดเข้าไปในเกมครับช็อตนี้ตัดออกเลย
แต่แล้วไอ้วันนี้โดนตัดอ่านดี
แม็กซ์ฟาว
แมทฟาวกว่าแล้ว
ๆแพ้แล้ว
ทำไม มีคนไม่กันนี้ครับตอนนี้
ด่านเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห
กูไม่ไหวแล้วกูไม่โปนไอ้เหี้ยกูโดนใช้แรงงานอย่างหนักกูไปฟ้องกรมทางหลวง
โอ้ยมามามากันไซซีดีกว่าไอ้ไดมอนด์แปดสิบสี่มา
อ๋อเน็ตแดง
มาสตันนะป่ะ
เน็ตมันแดงอ่ะ
อ๋ออ๋อ เอาไดมอนด์กูไปแล้วเว้ย
ราชาฟรีไฟ
เฮ้ยไดมอนด์ของแม่งเน็ตแดงเฮีย
เอาเรียบร้อยไดมอนด์กันเราจะตอบไปแล้วไอ้เหี้ย
ราชาฟรีไฟกู
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไดมอนด์แปดสิบสี่กูไปแล้ว เอาแล้วเออไม่มีเสียงอะไรไม่มีเสียงอะไรใช่กูไม่มีใครแน่นอน
อย่าให้ไดมอนด์ได้ตาย
พุ่งไปปาดหัวแตก
แม่งพีขนาดนั้นเนี่ยกูอยู่นี่ก็ได้วะ
ไม่มีไม่มีเลยเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
เอาเชื่อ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 กูดิมันอยู่ หลังกำแพงบอ
เฮ้ยมันจ่อมันจ่อเฮ้ยมันจ่อมันจ่อ
เห็นไหมกูบอกแล้วเห็นกูบอกแล้วเอาดิ
ว่าแตกโอ้โห
เฮ้ยไม่ตายวะ
เทโจจะตายเทโจจะตาย
ข้าวมึงอย่าแพ้นะ
ไดมอนด์ต้องตายอย่าให้ไดมอนด์ต้องตาย
ไม่กูสู้ไม่ได้กูกาก อ้า
ช่วยกู
ได้ บอกเลยนะผมแปดสิบสี่นี่ไงนี่ไงดูดูตัวบักกูเอาแล้ว เอาแล้วยังไงอยู่นี่เอาชิบหายแล้วสไปพันดิต ตัวนี้
เดี๋ยวเจอละ
หัวแตกเป็นไงเป็นไง
ประชาพัฒน์ที่กูไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ
แตกอุ้ม
เอาดิเอาดิหัวแตกเอาดิดูดิอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอ๊ะมันเดินไปแล้วไอ้คิว
โอ้แตกไอ้เหี้ยโอ้โห
พัตเตอร์ระวังนะระวังหลังนะพัตเตอร์มันกำลังจ่อพัตเตอร์
ตัวเองแม่งเลย
มันจะฆ่ามึงแล้วพัตเตอร์
ไปจะเป็น
พัตเตอร์กูเห็นมันเดินพัตเตอร์ ว้า
ใจเย็นโจอีใจเย็น
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
ไปแรงแดงฟรีไฟจะโชว์ของ
อะไรเนี่ยกูเรียกว่าตัวกูควายไดมอนด์มันเป็นไงวะ ไอ้ฝ่า
เฮ้ย
เอฟซีไดมอนด์มาดิสี่
เหี้ยอย่าปล่อยให้แรงแดงฟรีไฟต้องโชว์ของ
ไอ้เย้ย เอฟ ซีไดมอนด์มาดิสี่ คอมเมนต์เนี่ย โอ้ย เอฟ ซีไดมอนด์มาดิสี่ก็มาว่ะ เอฟ ซี ครับไดมอนด์มาดิสี่ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ รายงานนี้มีชื่อว่ารายการ คนแบกควาย
กาก
เฮ้ย เราทำงี้เลยเหรอทำงี้เลยเหรอ ทำงี้เลยเหรอ หัวแตก
พอตเตอร์เอามันพอตเตอร์ฟีไฟ
พอเตอร์เฮียอะไรอีก
แม่งยังเหลี่ยมอ่ะดูดิ
มามาเล่นปืนกูอะมา
เฮ้ยวิ่งโกงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจับแค่นั้นแหละ
มึงจะเสมอ้หาพ่อมึงเหรอ
โอ ยกาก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 เหลี่ยมอ่ะดูดิ
มามาเล่นปืนกูอะมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูจับแค่นั้นแหละ
หัวหน้าเอาเลยจะตายแล้ว
โอ้โหโดนโอ้โหหัวสองเป็นไม่ตายอีกร้อยสามห้า
เรากำลังจะแพ้เพราะความผิดของไอ้ข้าว
ไม่แพ้หรอกนะ โอ้เกือบตายโอ้เกือบตาย โอ้โห เต็มเต็มตัวกูเลยครับเพ่ รอดูไดมอนด์กลับมาขึ้นท็อปอ่าไหนไหนไหนรีบกลับมาดิรีบกลับมาดิไดมอนด์เนี่ยรีบกลับมาดิเนี่ย ไดมอนด์กูหายาวเลยไดมอนด์ไอ้ฟ้ารีบกลับมาฟ้าเพื่อนเร็วอย่าดีดา เฮ้ยพิวพิวว่ะเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวนี้ อันนี้ครบนี่เป็นไงครบกูยังคมไอ้เหี้ยเอาเลยพอตเตอร์ พอตเตอร์เอฟซี ดูดูนี่เป็นไงเอาลาด
อีกช่วยกูหน่อยอีก
ผมเออหัวกูระเบิดเลยเหี้ยเออเออเออโอ้ยเป็นไง
สวย
ใต้ตีนไอ้พัตเตอร์ได้ไง
เฮ้ยดีดีดี
โอ้ยกูฟรีไฟ เฮ้ย มาวะครับสติงเกอร์วัดวัดแวนดอลนะครับ
ไอ้เหี้ย
พ่อ
ขนาดกูดูไลฟ์สดพวกมึงยังใต้ตีนกูอ้อ
เฮ้ยใครเล่นออฟอ่ะ
เอาแล้วกัน
ปิดแม่งเลย
สวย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  ขึ้นไปครบบนมามาเจาะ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 
You are my sunshine.
ขอโทษครับ
โดเดทให้ไดมอนด์นะครับเผื่อซื้อคอมใหม่นะครับ
หลังเข้าหลังเข้า
เอ้ย สวย โดน ไอสัตว์โดนร้อยหนึ่งเสกร้อยหนึ่ง เฮ้ยไม่โดนได้ไง
อะไรของกูอะไรของกู
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ผมไม่เดียวเลยวะ
ตึงจาดตึงจาด
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มันเจาะมันเจาะมันเจาะ
นี่หัวแตก
เสกเสกสวย
หัวแตก แล้วจังหวะนี้กูมาเหนือ
เกโก้ตรงนั้น เกโก้อยู่หลังบอ
พี่มาเหนือผมเหลืออะไร
เกโก้เกโก้เกโก้ไกลๆ
เฟกเทเลพอร์ต
เฮ้ย เฮ้ย
นี่เป็นไง
แจ๋วแจ๋ว
สุดสุดสุด
เป็นไงพัดเพชรได้ตมกูมาแล้วพัด
พัดเอาปืนมา เฮ้ยอันไหนปืนเอามา ปืนกูอยู่ไหนเอามาเนี่ย
โอ้ยกับ ไอสัตว์เอ้ย
พัดพัด
เอามานะกูจะโยนไฟเข้าไป
โอ
ไอ้ห้ลัง
ย กูก็ลังลัง
ไก่เนี่ยอีซี่นูว่ะ
อะไรยิงได้ได้ไงครับผู้ชนะ
You are my sunshine.
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
กูมันดักข้างสองตัวเลย
โอ้โหเยอะจัด
เราหน้าไปบีเราหน้าไปบีมั่งไอ้เหี้ย สวยอีก ชิบหายแล้วลาไปเถอะไม่เป็นไร บนบนเกโกะหลัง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 ก็มีเหี้ย
กูดูอะไรกูดูอะไร
โอ้ยบักโบว่ะ ช็อตนี้ช่วยไงดี
Lost it to the net, but now I'm trophied up. I'm saying like, bing, bop, boom, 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 bop, bam.
ได้ กูมาแล้ว อย่าให้กูได้เอาจริง เพราะว่าโกจริงไปก็สู้ใครไม่ได้เหมือนเดิม อีพวกมึงก็เกินไป กูกูไม่หกคิว สามสิบกว่าคิวก็แล้วไอ้เหี้ย ถามจริง
เออ
เกมนี้เราเล่นฟีฟ่าจบเร็วกว่านี้
รีเมคป่ะ รีเมคป่ะไม่มีฟีฟ่าเนี่ย
ถ้ากูโดนแบนกูก็ไม่ได้เล่นอีกเลยกูไม่มีรหัสเล่นละ ก็ยิ้มมึงเข้าไปงี้เลยเหรอ อีกโดนอีกโดนอีกโดน
ดูไรดูไรไม่มีหรอก
เออ
ไก่เหี้ย
กูเจ็บเจ็บเจ็บสามสามเก้าสามเก้าไม่เจ็บหรอกเฮียสามเก้า สวย
ไปไหนคิว
ไปบีไปบีไปบีถอยมาถอยมาถอยมาถอย เสร็จกูเหี้ยไปมามา
ไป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 
ไปกูไปเลยกู
โดนขังโดนขัง
เดี๋ยวกูมา
ไม่นะถ้าศัตรูเข้านั่นก็ตายหมดอ่ะ
เอ้า ทำเพี้ยอะไรเลยสัตว์
เว้ยมาเลยพัดแล้วมาแล้วเว้ย
เฮ้ยชิวเว้ย
ไม่ตายจุยไม่ตายเอามันดิจุย
เอ้ยชิวไม่ชิว
แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนหมดวะ
โคตรเจ็บมันโคตรเจ็บเลย
ยังไม่โดน
โอ้ยโอ้ย
You are my sunshine.
ฟุกฟุกฟุก มีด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 